สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวปัทมาไทยประเสริฐ
ดิฉันนางสาวอัมพิกาเสนาวงศ์ค่ะ
ค่ะ เราทั้งสองคนได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรประจำค่าย
กลุ่มสุดท้ายรับอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วกินไปฟังไป
พัฒนาผู้นำเยาวชนเราจะเป็นคนดีครั้งที่สองค่ะ
หลังจากรับอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ระหว่างวันที่สิบสี่ ถึง สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
เอาเศษอาหารภาชนะ
ณ
ไปจัดเก็บบริเวณซ้ายมือของห้องประชุม
โรงเรียนศึกษานารีและศูนย์ฝึกทหารฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ
หลังจากนั้น
ค่ะ
นักเรียนจะอยู่ด้านนอก
ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะ
นะครับทั้งหมดบริเวณสระน้ำ
ท่านศาสตราจารย์ดรจีระหงส์ลดารมภ์
หลังจากห้องปรับเปลี่ยนแล้วจะเข้าสู่
ประธานโครงการค่ายพัฒนาผู้นำเยาวชนเราจะเป็นคนดีครั้งที่สอง
จะเรียกนักเรียนเข้ามา โดยจะมีพี่สตาฟเป็นคนดำเนินการว่าจะเรียกอย่างไร
ได้ให้เกียรติให้คำสัมภาษณ์กับเรา คำถามแรกนะคะ
แล้วในขณะนั้นนั่ง
ดิฉันอยากจะเรียนถามท่านว่า ในการจัดค่ายกิจกรรมพัฒนาเยาวชนครั้งนี้นะคะ
อย่างไรเดี๋ยวพี่สตาฟจะบอกและต่อจากนั้นจะเป็นพิธี
ท่านมีจุดประสงค์และใช้หลักการดำเนินงานอย่างไรบ้างคะ
ขั้นตอนในการซักซ้อมเข้าสู่พิธีการรับ ประกาศนียบัตรรับวุฒิบัตรที่ทาง
คือ ผมได้
มูลนิธิได้จัดเตรียมไว้
คิดเรื่องนี้มาแล้วได้ได้ไปปฏิบัติที่เทพศิรินทร์
ซักซ้อมเสร็จเรียบร้อยจะเป็นการซักซ้อมการถ่ายรูปหมู่
มาจริงๆแล้วประมาณสิบห้าปีนะฮะ
ตรงนั้นจะเกิดความสับสนวุ่นวายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะเป็นผู้นำเสนอ
แล้วก็เผอิญ ทางมูลนิธิเป็นคนดีเนี่ยก็ได้
นักเรียนยืนขึ้นตามโดยมีพี่สตาฟและทีมงานเจ้าที่ควบคุมและสตาฟของเจ้าที่ควบคุมเป็นผู้อำนวยความสะดวก
สนับสนุน งานของเทพศิรินทร์มาแล้วก็วันนั้นท่านเสรีพิสุทธิ์ ท่านประธานมูลนิธิท่านได้เข้าไปร่วมพิธีเปิดนะฮะแล้วก็ เราก็มีคนเสนอโครงการนี้ไปที่ กรรมการมูลนิธิเป็นคนดีนะฮะแล้วก็ได้รับการอนุมัติมา สองปีละปีปีที่แล้วกับปีนี้นะฮะก็วัตถุประสงค์ก็คือว่า นักเรียนในประเทศไทยเนี่ย เขาจะมุ่งมั่นเรียนวิชาการอยู่ในห้องเรียนใช่ไหม เพราะว่าเขาเป็นสายสามัญแล้วก็เรียน คณิตศาสตร์เรียนฟิสิกส์เรียนภาษาอังกฤษเรียนภาษาไทยเรียน เป็นวิชาการน่ะนะฮะคราวนี้
ค่ะ
ชีวิตของเขาเนี่ย เวลาเขาออกไปทำงานแล้วอ่ะใช่ไหม เขาจะต้องมีความเป็นภาวะผู้นำจะต้องหาความรู้เพิ่มเติมคิดเป็นวิเคราะห์เป็นใช่ไหมฮะ ซึ่งวิธีการเหล่านี้มันก็เป็นวิธีหนึ่งซึ่งทำให้ ผมในฐานะที่เคยเป็นผู้อำนวยการสถาบันทรัพยากรมนุษย์ที่ธรรมศาสตร์ นอกจากทำให้เทพศิรินทร์แล้วผมยังได้เข้าไปทำการเขาเรียกว่าโคชชิ่ง ผู้นำในหลายๆองค์กรนะและยังบางองค์กรก็เป็นองค์กรธุรกิจด้วยนะ ก็เห็นว่าถ้าเราให้ เขามีส่วนร่วม มีเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเขา
ค่ะ
ทำให้เขาค้นหาตัวเอง แล้วผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะผมมากับทีมใหญ่ซึ่ง
ค่ะ
นอกจากทีมของเทพศิรินทร์แล้วก็ยังปีนี้ก็เอาเด็ก ที่จบรุ่นที่แล้วมาเป็นโค้ชด้วยนะฮะแล้วก็ก่อนที่เรา
อืม
จะได้เด็กมาเนี่ยเราก็เข้าไปที่โรงเรียนเหล่านั้นใช่ไหมฮะคือไม่ใช่ส่งจดหมายส่งคนมาให้เขารู้วัตถุประสงค์ในการมาเรียนครั้งนี้ว่า เราไม่ได้มาเรียนเพื่อเอ่อ copy and copy ใช่ไหมคือมันไม่ได้เป็นการไปเรียนเสริมสิ่งที่คุณมีอยู่มันเป็นการเรียนเพื่อจะไปต่อยอด มากกว่านะฮะ เพราะฉะนั้นการเรียนครั้งนี้ก็เลยหนึ่งก็จะต้องให้เด็กเนี่ยกล้าแสดงออก กล้าอ่าน หนังสือเล่มใหม่ๆใช่ไหมฮะ แล้วก็เอาหนังมา
อ๋อ มีใช้สื่อเข้ามา
ใช้ใช่ไหมฮะ แล้วส่วนวันแรกเนี่ยเราก็จะให้เขาได้เห็น ผู้ใหญ่ที่ เช่นเปิดด้วยประธานองคมนตรี เปิดด้วยท่านเสรีเปิดด้วยดรจีระเปิดด้วยคุณหญิงทิพาวดีก็ให้เขาเห็น การบุคลิกแต่แต่ละคนที่มีนะฮะแล้วเสร็จแล้ว วันสุดท้ายซึ่งวันนี้คุณก็เห็นแล้วนะฮะ
ค่ะ
เเราก็มาเป็นทีม teaching คือแทนที่อาจารย์จะพูดคนเดียว ผมก็ให้วิทยากรที่ร่วมอยู่แล้วเนี่ยมากระตุ้นให้เขาเห็นว่า ในวันนี้ตอนจบเนี่ยเขาจะต้องมองไปในอนาคต
ค่ะ
คือตอนนี้เขาถ้าเราไม่มีหลักสูตรเนี้ยเขาจะมองแค่สอบเข้าสอบออกอ่ะใช่ไหมถูกไหม
ค่ะ
อืม
แล้วเขาจะมองอยู่ในความความแคบของเขาอ่ะ อันนี้ก็ไปเปิดโลกทัศน์เขาให้เห็นว่าตอนเขาอายุสี่สิบ หรือสามสิบห้าเนี่ย เขาก็ยังเป็นคนที่ ประชาชนที่สำคัญอยู่ใช่ไหม แต่ตอนนั้นเนี่ยเขาน่าจะรู้ว่าเขาจะ มีศักยภาพยังไงอ่ะใช่ไหม เพราะฉะนั้นศักยภาพอันหนึ่งที่สำคัญมากๆคือศักยภาพในการใฝ่รู้อ่ะ
อืม
เพราะความรู้ที่ได้ไปใน โรงเรียนเนี่ยหรือมหาวิทยาลัยเนี่ย มันก็จะล้าสมัยอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น คุณก็เห็นคุณก็เป็นครูทั้งคู่ก็จะเห็นว่า ครูวันนี้เนี่ยถ้าไปใช้หลักสูตรที่มันโบราณหรือ เอาความรู้ซึ่งเมื่อกี้ผมพูดว่าการเรียนยุคใหม่เนี่ยเขาเรียกว่า do what you know
อืม
นะ เพราะการเรียนยุคใหม่มันจะเป็นเน้นในการจ้างงาน ไม่ได้เน้นในการได้ได้สี่ point ได้ A ได้ B ได้ C คือคนที่ สังเกตดูสิวันนี้คนรวยในโลกเนี่ยบางทีไม่ได้เรียนหมายอะไรก็มี ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บางที drop out มาก็มีเพราะฉะนั้นถ้าการศึกษาของเด็กรุ่นนี้เนี่ย แน่ละเขาอาจจะต้องการจบมหาวิทยาลัยแต่เขาต้องจบมหาวิทยาลัยหรือไปเรียนอาชีวะเนี่ย โดยที่เขามี เครื่องมือ ในการดำรงชีวิตของเขาอ่ะคือมันต้องมีทั้ง work skill life skill แล้วก็ globalized skill นะคือเขายังอยู่ใน โลกาภิวัตน์ให้ได้อ่ะแล้วก็เพลินช่วงนี้มันเป็นช่วงซึ่ง กำลังจะเข้าไปในอาเซียนเสรีด้วยนะ
ก็สวย
ก็เป็นแบบนั้นคือผม หนึ่งกระตุ้นให้เขาคิด สองให้เขามีบรรยากาศในการเรียนโดยเฉพาะเนี่ยมองไปทางขวาก็เห็น ท้องฟ้าเห็นทะเลสีครามใช่ไหมฮะ
มีบรรยากาศ
สามก็ได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างเมื่อกี้นี้คุณก็เห็นแล้วว่า ผมเอา คนมาคอมเมนต์ใช่ไหม คือถ้าให้คอมเมนต์ทุกคนเนี่ยอาจจะ สี่ทุ่มก็ไม่จบวันนี้ก็เลย ต้องจบ ก่อนบ่ายโมง ครับ
ค่ะ ค่ะ และเนื่องจากในการจัดกิจกรรมค่ายพัฒนาผู้นำเยาวชนเราจะเป็นคนดีครั้งที่สองนี้นะคะ ได้ดำเนินการมาจนถึงวันสุดท้ายแล้ว ท่านมีความมุ่งหวังอย่างไร เกี่ยวกับนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการนี้บ้างคะ
หนึ่งก็คือปรับพฤติกรรม ว่าการจะเป็นนักเรียน ที่ดีในอนาคตนั้นเนี่ยต้องมองอนาคตตัวเองใช่ไหม
ค่ะ
ต้องค้นหาตัวเองว่า เราชอบอะไรใช่ไหม คือการมี ที่ปรึกษาหรือมีโค้ชแบบซึ่งอยู่ข้างนอกโรงเรียนเนี่ย แล้วมาได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนี่ย มันทำให้ก็โลกทัศน์เขาเปลี่ยนใช่ไหม ว่า เขาอาจจะเริ่มมองว่าฉันชอบอะไร ฉันก็จะเรียนวิชานั้นเพราะบางทีครูแนะแนวในโรงเรียนเนี่ยก็จะมีความเข้าใจ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลก ช้ากว่าคนที่อยู่อย่างเราใช่ไหม
ค่ะ
ดังนั้นเขาก็ได้มี โลกทัศน์ที่มันกว้างขึ้น และเสร็จแล้วพอเขา ได้รู้จักกันเนี่ยผมคาดว่า เนื่องจากโลกเรามันเป็นโลกดิจิตอลใช่ไหมหนู
อ๋อ โลกดิจิทัลค่ะ
อ่ามี Facebook มี
สื่อออนไลน์อินเทอร์เน็ต
Twitter มีออนไลน์ใช่ไหม
ค่ะ
ก็คิดว่าทั้งสิบคือตอนที่ผมทำเนี่ยผมทำเทพศิรินทร์แห่งเดียวแต่สิบโรงเรียนใช่ไหมเพราะว่ามี
ค่ะ อืม
สาขาเยอะ
อันนี้ก็เริ่มขยายไปหลายโรงเรียนแล้ว
อ่ามีมีมีตอนนี้มีมีสิบโรงเรียน
ค่ะ
แต่ว่าที่นี่เนี่ยมีสิบสิบสิบ
สิบห้าสิบห้า
สิบห้าสิบหกโรงเรียน
ค่ะ
โรงเรียน
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าถ้าสิบห้าสิบหกโรงเรียนเนี่ย ถึงเขาไม่ได้มาถ้าเขาดูรายการเนี้ยใช่ไหม
ค่ะ
เอาไปเปิดให้เขาดู คุณก็อัดไว้แล้ว เราก็ได้กลับได้กลับมีวัตถุดิบ
อืม
ที่จะทำให้เขาเนี่ยไปกระตุ้นให้คนอื่นได้เพราะว่าหลักสูตรแบบนี้เนี่ย จริงๆแล้วมันควรจะเป็นหลักสูตรพื้นฐานของสปท
ค่ะ
ที่ เขามอบให้มูลนิธิเป็นคนดีหรือมอบให้ งานที่ผมทำอยู่เนี่ยทำใช่ไหมเพราะจริงๆแล้วถ้าถามว่า ถ้าวันนี้เด็กร้อยร้อยห้าสิบคนได้ประโยชน์
ค่ะ
แล้วทำไมคนอื่นไม่ได้ประโยชน์อ่ะ ใช่ไหมถูกไหมแต่แต่ถ้านักเรียนตั้งห้าหกล้านคนได้เรียนเนี่ย
ค่ะ
มันก็ไม่มีงบประมาณอ่ะใช่ไหมเพราะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือเขาจะต้องไปเป็น Key person เป็นคนที่ไปกระตุ้นให้คนอื่นรับทราบด้วยนะเพราะนั้น แต่การที่ได้ผมได้ ประเมินผลที่เทพศิรินทร์มาสิบสี่ครั้งเนี่ย หนึ่งเขาเปลี่ยนพฤติกรรมของเขา เขาเป็นคนกล้าขึ้นกล้าออกความเห็น พอยกมือถามว่ามีใครออกความเห็นบ้างส่วนมากคนจาก knowledge จะกล้าใช่ไหมเพราะคนไทยก็จะกระมิดกระเมียนจะนั่งข้างหลัง
ใช่ค่ะ
จะไม่ออกความเห็นแล้วก็กลัวว่าออกความเห็นแล้วผิดอะไรเงี้ยอย่างวันนี้หนูก็เห็นตอนทำเวิร์กช็อปเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
การ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหรือเขาเรียกว่าปะทะทางปัญญา ผมคิดว่าแนวนี้น่าจะเป็นแนว ที่ถูกต้องนะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าที่ที่เขาเรียนอยู่ เราจะต้องไปเปลี่ยนเขาเพียงแต่อยากให้เขา เรียนแต่ถามคำถามมากขึ้น ว่าวันนี้ฉันได้อะไร ฉันเรียนไปแล้วฉันเอาไปทำอะไร แล้วครูก็ต้องตอบได้ว่าสิ่งที่สอนนั้นเนี่ย มันไม่ใช่แค่ทฤษฎีอย่างเดียวแต่เป็นทฤษฎีซึ่ง สามารถนำไปปฏิบัติได้แล้วก็เป็นทฤษฎีซึ่งคนไทยสามารถ ปรับตัวได้อะไม่ใช่ว่าอยู่ดีทฤษฎีต้องเป็นของฝรั่งคนเดียวเงี้ยไม่ใช่อ่ะเพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คิดว่า หลักสูตรนี้มันก็ทำให้คุณธรรมจริยธรรม ของคนเนี่ย เริ่ม เริ่มเริ่มมีความสำคัญกลับมาใช่ไหมเพราะว่าในวันแรก เราพูดถึงพระเจ้าอยู่หัวเราพูดถึงคุณหญิงทิพาวดี
ค่ะเป็นสิทธิพอดี ค่ะ
เราพูดถึง คุณเสรีพิสุทธิ์ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็มี จุดแข็งในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมคือคุณธรรมจริยธรรมนี่มันแปลก ถ้ามันไม่มีแล้วมันยุ่งทุกแห่งนะ ใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
ลองสังเกตดูต่อให้เขาเป็นคนมีเงินเป็นแสนแสนล้าน แต่กรอบความคิดเขาเนี่ยมันไม่ดีสำหรับประเทศ คือใน การฝึกครั้งนี้เนี่ยเนื่องจากเรา ทำกับทางมูลนิธิเป็นคนดีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราก็เฉพาะในวันแรกเนี่ย เราก็ได้ปลูกฝังเรื่อง จริยธรรมคุณธรรมมากก็มีท่าน อรรถนิติดิษยอำนาจองคมนตรีมาพูด ตามด้วยคุณเสรีพิสุทธิ์ใช่ไหมฮะท่านเน้น ความดีแต่แล้วก็มีผมพูด แล้วก็มีท่านคุณหญิงทิพาวดีพูดให้เห็นว่า สังคมไทยตอนนี้เราละเลยเรื่อง ความดีไปเยอะนะเพราะฉะนั้นการจัดสัมมนาครั้งนี้เนี่ย มันก็เป็นช่วงที่เราได้รื้อฟื้น ความดี คู่กับความเก่ง นะแต่ความดีนั้นต้องมาก่อน
ค่ะ
นะก็หวังว่า นักเรียน ซึ่ง เขาจะมีอาชีพในอนาคตต่อไปก็ได้ได้เห็นถึงความสำคัญของ ความดีด้วย
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เราทั้งสองคนในฐานะตัวแทนค่ายพัฒนาผู้นำเยาวชนเราจะเป็นคนดี ต้องขอขอบคุณท่านศาสตราจารย์ดรจีระหงส์ลดารมภ์ในการให้เกียรติให้สัมภาษณ์กับพวกเราในวันนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ